สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะมาเล่นเกมสเก็ตบอร์ดนะครับผมสเก็ตบอร์ดแบบเสียตังค์อ่ะอันนี้ก็กดเข้าเกมเลย ผมไม่ได้เป็นสเก็ตบอร์ดกากๆแบบนี้นะ คือเอาจริงๆนะคือลายสเก็ตบอร์ดผมก็ไม่ได้เป็นแบบนี้ด้วยซ้ำ จะ โทษครับ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งก็นะเกิดอะไรขึ้น เออมันมันมัน อุ้ย จะบ้าตาย จะบ้าตายกับโทรศัพท์ โอ้โหจะบ้าตาย โอ้เออสักที สักที สักที กดไม่เข้าอีก จะบ้าตาย โอเค <laughs> ในที่สุดก็เอ่อกว่าจะมาได้ก็แบบ ยากแบบหัวร้อนอะแบบ หัวร้อนแบบแบบแบบที่ไม่เคยร้อนแบบมาก่อน หัวจะหัวร้อนกับโทรศัพท์นี่แหละ ไม่ได้หัวร้อนกับใคร ก่อนเอาเอากลับจะ เฮ้ยโคตรเท่เอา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 จะ วัด ย้อนเวลาซะเลย แฮ่ แบบนี้ต้องย้อนเวลานะ ไม่มีอะไร เฮ้ หยุดผมได้นะ เฮ้ยทำอะไร โอ้โหนี่ก็พูดอยู่ เป็นไรเนี่ยพอลลี่ เป็นไรฮะพอลลี่นี่ก็ ไม่ได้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 ชื่อไม่ได้ชื่อน้องผมนะ คือมันเป็นชื่อ ดอก ดอก ก็คือคือเอาผมมาเกิดที่ไหนวะเนี่ยฮะ จะ โหสัตว์แบบ ฟิปสักหน่อย จะจะ แค่ไม่แค่ไม่กี่วินาทีเอง เธอแค่ไม่กี่วินาที จะโอ้โหก่อนจะทำแบบ บอร์ดสไลด์แบบ ล่วง ล่วงเลย บอกเลยว่าล่วง ล่วงเลยผมเอ่ม คือไอเสียงแบบอะไรสักอย่าง เอ่มเมื่อกี้มันคืออะไร อืม อืม มันจะ เอาจะเฮ้ยเฮ้ย อย่าเพิ่งค้างสิ อย่าเพิ่งค้างสิกูจะทายเป็นยาอะไรกัน ไอ้โทรศัพท์ก็จะโอ้โหได้สักที ก็จะ โอ้เอาอีกละ นี่คือยังไม่หยุดอีกเหรอเดี๋ยวไปซื้อลายสักหน่อยนะ เออมันนี่คืออันเก่านะผมจะลองใช้อันเก่านะ อันเก่าแบบ อันเก่าแบบโง่ๆนะ ดีวีดีอันเก่าโง่ๆทีที่แบบดีไม่ดีเนี่ยแบบ ทีเดียวเนี่ยแบบ แบบ ทีเดียวบวดสไลด์ไปอะคิดดู ใช่ปะ ถึงกับแตก บอกเลยว่าผมถึงกับแตก ดิฟโอ้โหเอาวัด เอ่อเอาจริงๆนะคือสเก็ตบอร์ดมันตรงนี้ได้นะคือดิฟเงี้ยเฟฟแล้วก็แบบ อะไรนะแบบอะไรนะ คือแบบมันจะแบบ อย่างนี้ใช่ไหมถ้าเราสะบัดถ้าเราใช้ขวาเนี่ยคือเราจะต้องเอาเท้าข้างหลังน่ะคือเอาปัดไปข้างหน้าปัดไปข้างหน้าแล้วนะสเก็ตบอร์ดมันจะเป็นท่านี้เว้ย ไม่ใช่นะ คือมันจะกลายมาอยู่เป็นท่านะคือแบบมันจะเป็นท่านะแบบมามาแบบมาวางเฉียงอะเออวางอะไรมาวางเฉียงอะ แล้วมันก็จะมีเสียงเบรก แบบโคตรดัง แบบ อันจริงๆนะผมก็ยังไม่เคยทำแหละ แต่ว่ามีครั้งหนึ่งนะที่ผมทำแล้วมันก็ คุณจะ โอ้ ตัวทำได้ไง เป็นไปไม่ได้ ฉันทำไม่เคยได้ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ขอแก้มือตรงนี้หน่อย โอ้โห อุตส่าห์จะแบบ อุตส่าห์จะพลิกสักหน่อยแบบจะพลิกแบบ แบบ แบบแบบร้อยหกสิบ ร้อยหกสิบองศา มาเนี่ยตกเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยขึ้นมาก่อนดิ นี่คือผมต้องกดย้อนกลับตลอดเลยใช่ไหม ถามหน่อย ถามจริงนี่ผมต้องกด ผมควรจะเลิกดีไหมกับความค้าง ที่ ที่มัน ทุบเนี่ย จะทุบแตกเลยทุบหน้าจะเออ โหไม่ก็ เนี่ยเออเนี่ยเนี่ยเนี่ยมันจะวางเฉียงแบบเนี้ยแบบเนี้ยมันจะเวลาเบรกมันจะวางเฉียงแบบไหนนะ เนี่ยเนี่ยมันจะวางเฉียงอยู่ ท่ามันแกะเนี่ยเนี่ยมันจะวางเฉียงอยู่ท่ามันแกะแหละ คือมันเป็นอะไรที่ Oh my god Oh my god no no มันโคตรเท่เลย เคมเอาล่ะเดี๋ยวผมจะ เฮ้ย เฮ้ย คือเป็นไปได้ จะ โอ้โหพลิก เฮ้ยอย่างวะ แม่ง โอ้โหชุบปับ ชุบปับโอ้โห โอ้โหชน เออขอเปลี่ยนด่านหน่อยแล้วกันนะเดี๋ยวก่อนนะถ้าเอ่ออ่ะที่มันเปลี่ยนยังไงวะ เปลี่ยนยังไงวะเออกดตรงไหนวะ กดตรงอ่าอ๋อนี่ไง โอเคผมจะเอาเป็นด่านอะไรดีวะ ด่านนี้แล้วกัน โอ้เริ่มมาก็เหล็ก <laughs> คือเหล็กเนี่ย เริ่มมาตุ๊กแตกด้วย คือเริ่มมาปุ๊บก็แตก แล้วก่อนขอเปลี่ยนบอร์ดหน่อย บอร์ดบอร์ด คือของไม่จะค้างได้ไหม เฮ้ย โอ้โหสักที สักที สักขีดเดียว มาดูสิมันจะสักแค่ไหนกับการบอดสลัก พิชา เดี๋ยวกันนะเมื่อกี้มันคืออหย่าง มันคืออหย่าง มันคืออหย่างมันคืออหย่าง คือผมก็ ไม่รู้ จะจะ โอ้โหก็จะแบบ อยากได้แบบอยากจะ ลุกไม่ขึ้นอีก ย้อนกลับซะเลย เดี๋ยวก่อนนะผมสังเกตนานละอันนี้มันปุ่มอะไร ก่อนนะ ลองขึ้นแล้วก็กดดิ เฮ้ยอ๋อปุ่มสโลว์โอ้โหเพิ่งเคย เคยเห็นปุ่มสโลว์แล้ว ปุ่มเปลี่ยนมุมกล้องนี่ อ้าวอ๋อต้องกดค้างเหรอ What? กดค้างเหรอ นี่ เฮ้ย เทพเกิน เทพแบบเทพเกินอ่ะ เท่ โห เดี๋ยวก่อนนะผมจะไปเปลี่ยนลายบอร์ดสักหน่อยดีไหม เกินลายบอร์ดมันจะจอกดอก คือ ออกไปก่อน จะ กระดาษทรายผมก็วาดมันเท่อยู่แล้วนะแต่ ตัวบอร์ดเนี่ยคือมัน มันไม่เข้าอ่ะ คือมันต้องเอาหาอะไรที่มันเข้ากัน แล้วผมก็ไม่รู้แล้วว่าอะไรมันจะเข้าบ้าง ของสามี คือ คือ หยุดอีกเหรอ ฮะ ฮะ ไอ ไอ อะฮะจะ จะ ยังโหลดไม่เสร็จอีกเหรอโหลดสิบสองวัน จะบ้าตาย เฮ้ยกระดาษทรายอะไรวะ
เอ้ย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยอ่ะหู หูโอ้เจ็บเดี๋ยวเดี๋ยว
น้ำเต็มแล้วเหรอ
เดี๋ยว คืออะไรวะ มันช่องแล้วก็ต้องกงกาแล้วก็กงกิงกาแล้วก็ โอ้โห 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 ก่อนเดี๋ยวก่อน โอ้โห โอ้โหโหลดอีกแล้วโอ้โห คือต้องมานั่งมันดาวน์โหลดใช่ไหม เฮ้ย อันนี้ดูดิ สี่พันเยน โอเค นี่เดี๋ยวจะ คืออันนี้มันเป็นคนรูปสูบบุหรี่ว่ะ เดี๋ยวนะ